สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะกำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮาเนาะค่ะหลายผู้หลายคนค่ะเพิ่นส่งผ้าเนาะค่ะผ้าสบายมาให้ผ้า
ครับผม
ตาแล้วก็พร้อมกับโปรยทานได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ สวยงามเนาะค่ะ
มันก็เฮ็ดดีแท้สตรอเบอรี่
อย่างงามหมู่สตรอเบอรี่
บ่เป็นตาไปหวานเนาะเสียดาย
<laughs> ผ้าก็งามฝีไม้ลายมือเพิ่นเองเนาะนี่เนาะ ผ้าสบายผ้าเดียว
ของกู
ค่ะเพิ่นฝากมา
เปลี่ยนแบบนี้
ก็สิเปลี่ยนค่ะ
ขี้เกียจ
เปลี่ยนทันทีเลย
เปลี่ยนแล้วกองค่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> แล้วมันปูแล้วก็ดื้อเข็มมาหลายหลาย ค่ะ มื้อนี้ก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะร่วมบุญมาเอาอ่านรายชื่อจักหน่อย
ครับผม
แต่บอกบุญเพิ่นก่อนเนาะวันที่ 29เนาะค่ะ29เมษาผู้ใดลงผิดเพิ่นว่า29มีนาซั่นผู้ใดบ่ลงผิด
ครับผม อ่า
โอ้
ทางช่องเนาะค่ะ
บ่ แต่ว่าช่องยิ้ม
<laughs> แม่นบ่เยี่ยม
เอายิ้มก็ได้ลงนะนะก็ไ
ไปลงมีนาบ่
บ่มื้อวานนี้
ด้ลง
วัน
มื้อวานนี้
ก็ได้ลงว่ามือบอกบุญนะ
เพิ่นว่ามีนา
แม่น
ลงมีนาติ
วันที่29เมษาเร็วๆนี่ค่ะ
ครับ
วันที่29ก็สิมีแห่กลองยาวนะคะกลองยาวแล้วก็นางรำเพราะว่าเพิ่นบนปู่ไว้เพิ่นสำเร็จนะคะ ก็สิมีแห่กลองยาวแล้วก็สิแห่ต้นเงิน แล้วก็สิมีจกสลากพร้อมนะคะมีรางวัลใหญ่ค่ะ ลุ้นรางวัลนำกันเนาะค่ะผู้ใดมาลุ้น
รางวัลใหญ่ มีเต่าบ่คะรางวัลใหญ่นะพ่อ
เต่า <laughs> ทั้งเต่าทั้งทานเด้
กับทาน ทานไปสอบ
ผู้บ่ดวงดีก็จะได้ลูกแมว ลูกแมว
ผู้ใดดวง
ลูกแมวพัน
ผู้ใดดวงบ่ดีก็สิได้ลูกแมวเพราะว่ามีแมว 3 ตัวอยู่นะ
แมวลาย แมวพันโบตาลายไหมครับ
แจกแมวพร้อม
แจกแมวพอ
แม่นเด้ล่ะเนาะ
เออ ก็อย่าควบก่อนกันนะเอ้ยดีดี
เอาแมวไปเลี้ยงเด้อพ่อหำเราสิได้แมว
เออ
มื้อนี้พ่อหำก็มาได้มื้อนี้
ครับผม
ป้าหำกับป้าสาธิตบ่สิได้แมว
ก็
ก็มาร่วมบุญนำกันนะคะบัตรละ100บาทค่ะลุ้นรางวัลมีพัดลมมี ทีวีนะคะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาให้พระเอกพาไปหาซื้อ
แล้วก็
มาร่วม
เสื้อ อย่างนึงนะคะไม่พูดเนาะ
หลายอย่างค่ะจังรอลุ้นเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนหมู่นั่นล่ะหลายอย่างนะคะ
แล้วการ เครื่องซักผ้ามือนะแปรง
เครื่องซักผ้าก็มีแป้งพุ่นนะ
แปรงก็ไม่กระดาน
มารวมนำกันอยากเฮ็ดโรงทานก็ได้นะคะวันที่29แจ้งมาเด้อค่ะเด้อเพราะคนก็สิหลายเติบเนาะ ค่ะเพราะว่าร่วมบุญเทิงกลองยาวนางรำก็มีแต่ผู้งามๆเด็กน้อย
บ่แน่แม่ครูอาจสิแจกลอตเตอรี่อยู่ค่ะ
บ่ได้แจกลอตเตอรี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่แล้วนะคะมันก็ได้หลายกว่าลอตเตอรี่อยู่ดอก
อืมค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
นะคะลงทุนไปจักร้อยหนึ่งแม่ครูก็สิสมนาคุณให้มันก็สิได้หลายกว่าเก่า
โอ้ได้หลายค่ะแม่ครู
เพราะว่าราคา 2-3 พันก็มีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ดวงดี
แต่ว่าบ่ได้แจกทอง
ผู้ดวงดีก็ได้ลูกแมวแหละครับยังได้ค่าแพง
โอ้ยยิ้มว่าแต่สิจกหลายอยู่
ได้สัตว์สีขาว
ห้ามคืนเด้อผู้ใดได้เราห้ามคืน
คือ แม่นยิ้มผู้สิได้ แต่ลูกแมวละ
เออถ้าได้เราห้ามคืน
ได้แล้วเอาเกินเขาคือรางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษเนาะ ถึงน้องเบียดก็บ่จัก ค่ะอันนี้นางนุชนาถดุลวิทย์นะคะ ถวายปู่ 2,000 แม่ครู200ยิ้ม200ขาเหี้ยน100เหียนหาเงินหน่อยนี่เหียน เอาเงินสิ เดี๋ยวแจกทิปก่อนใส่ละเงินหน่อยหาเบอร์
น้ำมันอีกเนี่ย
ซุ่ม
ได้เลยเขาเหียนก็ได้ก่อน ขาเหี้ยน100ยิ้ม200
อาจารย์จะบ้านบุญครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ นางจินตนานะคะถวายปู่ 2,000 แม่ครู300ยิ้ม200แตงโม200ค่ะ ยิ้มกับแตงโมเอา จ่ายนำกันโลดมันอยู่ไกลกันอยู่ดอก
คนละเฮียน คนละเฮียนเลย
อันนี้ก็นางไพวันลึกล้นเนาะค่ะถวายปู่300แม่ครู100ยิ้ม100นะคะ
ขอบคุณครับ
จัดไป หมดเลยเนาะ แต่ของวันเขียนบ่ทันแล้ว
เพราะว่ามีแต่ เห็นคลิป มันจะไปคู่
เอาบอกบุญไว้แล้วบ่เป็นหยังดอก บอกบุญเพิ่นแล้วค่ะวันที่29สะสมสร้างบุญไปแม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปคือเก่านะคะสองวัด ค่ะวัดป่าพันมืดกับวัด ป่า
ศาสนุ
ศาสนุบุญวราราม <laughs> ต้องคืนสักก่อนบ้านที่ว่ายากแล้วบ่ครับ
บ่ได้ของ
บ้านผือบ่ทันคล่อง
ยิ้ม
แต่เก่าวัดมุนีนาคาเนาะทางบ้านผือ
จ้า
บ้านเหลี่ยมบ้านเทียมเนาะวัดเทียมเนาะค่ะผู้ใดอยากไปก็ได้นะคะ ไปปฏิบัติธรรมไป ช่วงนี้ผู้ใดไปก็งานหนักอยู่แล้วค่ะไปซอยทางวัดเพิ่นกำลังสร้าง ศาลานะคะศาลาหอฉันอยู่เดี๋ยวนี้เธอเฮ็ดหอให้ปู่ตาเพิ่นดีใจเลยหมู่บ้านจำได้ว่า997อย่าลืมเด้อหอฉันเด้อโอ้หอปู่ตา
หอปู่ตาจ้ะ
แล้วตั้งเอาเองเลย997แล้วว่า
ห้ามลืมซั่นว่า
นิมนต์ปู่กันบัด
เออฮะ แต่งขันนิมนต์ปู่ตาปู่คือประคับปู่ผู้ปู่คุมเลขที่998หอปู่คือประคับเลขที่998หอปู่ตาเลขที่998ได้ไหม เรื่องเผยไปเรื่อง
เห็นแล้วครับปู่
เห็นบ้านงามพอไป
งามครับปู่
งามคือหรือไปเรื่อง
งามอีหลีครับ
แต่ว่าวันที่เช่าเก่าจำไว้ให้เรื่อง วันที่ชาวเก้าให้เอา ดอกมะลิไปให้พ่ออีกเก้าสิบพวงเก้าสิบพวงเก้าสิบนะลูกนะ
เอาไปเก้าเอาไป 90พวงกันบ่ปู
เอาไป90ห้ามเกินได้มีเกินพ่อว่าอะไรนี้
ครับปู
ถ้ารุ่นหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ต้องเอา90 90เข้าใจไหม
ครับปู
มือว่าชื่ออยู่ที่เก่าให้น้ำเอาไปเด้อ
FC
ครับปู
เอารับขันก่อน ไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรื่องหน้าเนาะรวมบุญมานางนุชนาดวงฤทธิ์พบกับนางไพวันลึกล้น พร้อมกับนางจินตนาหายมือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะอาจเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
ไร้ผู้ไร้คนเบาหลงบ่ได้เรื่องคนดังเรื่องหัง
FC ไอค่ะ
คู่มือ เวลาเป็นเรื่องเป็นช่องมาค่ะ
ครับ
ลูกหญิงเราก็คือไปบ้านใหม่เรื่องเป้านะว่าคือเก่าเรื่องเปลี่ยนไปพ่อ
ครับปู
เปลี่ยนไปว่ากันเรื่อง
ครับ
โอ้กันนะเขาคือเขาพอจะปล่อยไหนว่ากัน นางสาวธนพรเพ็งเผ่าเนาะร่วมคือขีดินน้ำได้ว่ากันจักรอยและพอว่ากันเยี่ยม
ครับ
เอาแต่ช่างมาช่างเรื่องเขาคือน้ำรอยนี่คือดิน
มาสร้างมา
คือดินนะก็อีกพอหาจะเนี่ยเบามาว่ากัน ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ดีหมดนะลูกนะ ขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานะลูกนะถึงแล้วก็รวย ได้เมื่อระดับคือเขาแรกก็ได้
ช่องน้องไอ
อันนี้ผ่านมาทางไอซ์ พารวยนางจันสุดาอนันทวงศ์โอ้อนันทวันก็เยี่ยม
ครับปู
อ่านถืออ่านถึงมาพอเปล่าแหละ ร่วมสร้างศาลา1,000 บาทพร้อมกับพวงมาลัย9 พวงเนาะ เอาหันมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะลืมจะลืมเอาไปเอื้อขายเหี่ยทำงานหนักมือ
ค่ะปู เอาไว้นี่
ใจลืม
ช่องแตงโมจ้ะ
ครับ
อันนี้แตงโมไม่อยากพูดได้ครับเลย
กูว่าใจเย็น
โอ้ยเรื่องฟังอยู่เรื่องอยู่
ครับ เนี่ยครับปู
กูว่าใจเย็นกูว่า
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางเข้าอีนังแตงโมพารวยแดงกึ่งครึ่ง บ่มีเขียวงงเลยแดงกึ่งครึ่ง
ของแม่แล้วของพ่อแล้ว
เดี๋ยวคิดขึ้นให้ดิปู
ร้ายกูร้ายคนร้ายคือเขียงเรื่องน้ำไปดื่มอาหารมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึ่งๆแล้วก็เลยรูดรูดรูดชิบเก้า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 มือ
ปูว่า จ้ะ
ลูกศิษย์เก่าเลย
โหลด 19ดิปู
มือว่ารูดเป่าเมื่อ
พ่อหามเสือกับแม่บอกให้
อันนี้นายหำ หำไงมาเลย ป๋าหำมาแล้วพ่อป๋าหำมาแล้วว่าใช่ว่า วันนี้มากราบคารวะพ่อกับอีนางปะไผ่เนาะเนาะ มาเมื่อนี้พอมาขอค่าน้ำหมูน้ำมันคือเก่าหรอวะค่ะข้ามบ่ให้ค่าน้ำหมูน้ำมันบ่มาอีกเรื่องวะค่ะ
ได้อึ้งมาฝากที่ปู
ครับฝนตกมันเลยได้ยิน
จะกินอีกแล้ววัน
ครับ
จากการนั้นนึกนะ
มาทำได้อึงลูกได้เขียด
ครับปู
แต่ทั้งกบแต่ทั้งเขียดแต่ทั้งอึ่งคนผู้หายว่าอย่างนี้เลยเรื่อง แต่ว่าพวกขี่ไรพวกคอยกินนะเรื่อง
ครับปู
พวกหนาคืออึ่งพวกคอยกิน พวกกินเที่ยวกับของกันนะ บ่รู้จักแนวแข็งเนาะ
กินบ่เป็นปู
เป็นโพดนะบ่กินขี้เดียดว่าค่ะ บ่เบิ่งแต่ของเนาะหน้าเจ้าของก็คือกันกับอื่น
แม่มันน่าเหียนปู
ช่วงหน้าเฮียนดังแมวกันนะมันบ่กิน
ปากกันน้อย
มันเป็นจังซั่น
จะสิกินหม้องใดนะปู่
กูบ่กล้ากินแล้วมันหนาคือกูเนาะกูเบิ่งแล้วก็คือกูกูบ่กล้ากินแล้วดังกับแมวแมวว่ากันแก้มกับเผาเผา
ตากันน้อย
มาปูหายค่ะท้องก็เฮ็ดอึ่งลึงคืออึ่ง นั่นแหละเขาเรียกว่าอึ่งลึง เข้าใจไหม นางประไพกับนายหำวันนี้มาหาพ่อมากราบคารวะ มาขอพรจากอีพ่อนางดักว่าข้างอยากเฮ็ดอยากห่วมขางห่วมแป่งคือเก่าอีพ่อเอ้ยว่าข้าง มือนี่ถือว่าขาขอคาน้ำหมูน้ำมันว่าข้าง หำ
ครับ
ถึงงานตอนไหน ช่วงบ่ายวะ
ครับ
ช่วงบ่ายเนาะ
ครับ
เอาไปช่วงบ่ายเนาะ ได้คือหลายเรื่องเห็นว่ากระไดว่าบ่ายก็มันยังมาเรื่องนั่นเลย คือนั่งปลอดภัยกับคักคักเอาตัวเดียว แทนไรก็บ่ได้นะเขาจะคือ เอาไปช่วงบ่ายก็แล้วกันบ่ายสองก็แล้วกันเนาะ ให้หำไปเลยไปเติมน้ำมันแต่ว่าน้ำมันช่วงนี้มันลด เติมเท่าไรก็ว่าเติมถังมาบ่เคย
ครับปู่
ไม่ห้อนอากาศห้อนหูจักบ่ ให้หำไปได้เติมไปเรื่องมึง เติมหำเติมแล้วมันจะเก่าไปเก็บซื้อกับเป็นหยัง
970ครับ
970ให้มันเต็มถังไปเลยเนาะ เติม
เต็มถังเลยบ่ปู่
มันกินน้ำมันหลายมันห้อนเรื่อง
ครับปู่
เติมทั้งนั้นกับว่าเติมเติมทั้งนั้นกับว่าเติม เติมก็970พอว่าพอดีนะ
ครับ
ได้หรือเปล่า เอาแค่ครับปะ จะให้บุญไงเนาะ ถามว่าจะมีโชคมีราบไหมมึง เพราะแค่เว้นห่างมามึงทั้งสองคนเก่าจะโชคหรือเปล่าโอ้เอา ค่อยเปิดค่อยไปเด้อ
ครับผม
อันนี้ก็ทยอยเอาย่าเอาหลายดูเอาเท่าละแสนสองแสนน่ะ
ครับ
จ้าไปเอาเกินเด้อเด้อเอาเท่านั้นน่ะได้หรือเปล่าครับ
ครับ
ค่าน้ำมันน้ำมันก็เลยเก็บซื้อ เอาพ่อหาจะกินข้าวหันเรียกว่ากันเอาอีกแล้ว หาจะแวะขางข้างมันดูเรื่อง
ครับปู่
ว่าอยากกินไก่กินหยัง
จะกินข้อยจุข้อยจี้พวกนั้นน่ะว่ากัน
จ้า
ว่าเขาก็ขายแพงเลยเขาแวะถือทำไมเขาขายชิปเก่าบาทนั่นน่ะ
19 บาท
แวะคือเลิกขางทางเลิกชิปเก่าน่ะ
ให้ป้าหำแวะซื้อมันบ่ปู่
แวะคือเลิกลืมอยากน้ำไรจัดไปจัดไปได้ก็ได้
ประภาพันธ์จ้ะ ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวปู
ลูกขาวบอกปลาพาพันโอ้แม่ปลาผ้าไพ่ว่ะ ลูกปลาผ้าพัน คืองาว่ากันลูกขาวว่ากัน ขอคารวะองค์ปู่ไม่ได้มาด้วยตัวเองให้อีพ่อกับอีแม่มา ให้อีพ่อน่ะมาถามปู่กลางหน่อยให้ฝากมาให้หนูหน่อยหนูแต่เป็นคนลงมาค่ะ คือว่าคักเนาะ เอาหมูหมู หมูประภาพันธ์ลงเลยลูก19 90เอาฟังให้ดีนะ19 90แล้วก็970นะลูกนะกลับด้วยลูกกลับด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้แม่ไม่เอานะลูกเนาะ แม่ไปเอาแต่ตัวมันไม่ออกไงฟังปู่ตาดีกว่า คักแน่เนาะเรียกว่าไพ่ไปใจเงินเขาเรื่องเนี่ยก็ทำ
ครับผม
แอดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะแอดกสิมาสรุปคำเว้าปู่ตาให้ฟังอีกรอบหนึงค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันที่ 23 เมษายน พศ 2566 ค่ะ ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะสำหรับรายวันมื้อนี้ ปู่บอกว่าวันที่ 29 ให้เอาพวงมะลิให้ปู่นะคะ บอกพ่อยิ้มค่ะ ให้เอาพวงมะลิให้ปู่90 พวงค่ะสำหรับรายวันเนาะค่ะ ปู่ให้รูด19เนาะค่ะรูด19ก็อย่าลืม10นำเนาะค่ะ ต่อมาให้ปลาหำค่ะ เติมน้ำมัน970ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะที่เฮาเล่นเลขเฮาก็ต้องกลับนำค่ะท่านผู้ชม หะต่อมาให้ปลาหำแวะซื้อซอยจุเนาะค่ะ19ค่ะ ตอนแรกให้เอารถเสี่ยเอก ไปวัดบ้านผือนะคะคันนี้เลยค่ะป้ายทะเบียนก็คือ 6241 ค่ะ แต่ว่าปู่บอกว่าเอาข้างหน้าไปตำเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็น 62 ก็ได้ค่ะ ต่อมาปู่ให้เด็กหญิงงึมงึเนาะค่ะบอกว่า9บวก9ได้18เนาะค่ะแอดก็เลยตีให้เป็น 108 ค่ะท่านผู้ชม ให้ค่าน้ำมันไปกลับได้ค่ะ 107 สำหรับงวด 2 พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะ ให้นางการยาวเซาสุดล้าน97ค่ะ รางวัล97บ่แม่น17เนาะค่ะ ปู่ตาว่าบ่แม่น17ค่ะ ให้ป๋าหำเติมน้ำมันค่ะ 970 079เนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะเลขเจแตงโมที่ปู่ให้ก็คือ 90 ค่ะ อย่าลืมกลับเป็น 60นำเนาะค่ะท่านผู้ชม ต่อมาปู่ตาทักท้วงเนาะค่ะโปรยทานของเจวันค่ะ บอกว่าใบ 81 ใบนี้นี่มันเด่นเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะท่านผู้ชมฉายาไข่มดแดงเนาะค่ะก็คือ 70 ค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ปู่ตากระซิบ กระซิบป๋าหำเนาะค่ะก็คือ 19 ค่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ นี่สำหรับรายวันค่ะท่านผู้ชม แคปไว้ค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญเนาะค่ะวันที่ 29 เมษายนเนาะค่ะก็มีงานบุญค่ะ มีแห่กลองยาวนางรำเนาะค่ะที่ FC เพิ่นบนไว้เนาะค่ะบนไว้กับปู่ตาค่ะก็มีจับฉลากมากมายค่ะท่านผู้ชม หลายสิ่งหลายอย่างค่ะก็เรียนเชิญเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องไอซ์ พารวยนำเนาะค่ะโชคดีค่ะ